เรามาดูฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้รีโมทนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับ กดค้างนะครับ เป็นแบบดูดล่างนะครับ โอเค เวลาเราเปิดนะครับ แล้วก็กดรีโมทนะครับ กดแช่นะครับ สามารถกดจากปุ่มด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวไปกดให้ดูนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะปิดนะครับ เช่นเดียวกันครับ กดอีกทีนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดนะครับ นุ่มนวลครับ กดจากปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มเดิมมันตรงนี้นะครับ ได้ทั้งหมดเลยครับ รีโมทก็ได้ปุ่มหน้าก็ได้ปุ่มหลังนะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาเปิดล็อกก็เปิดจาก ตรงนี้นะครับ หรือรีโมทก็ได้นะครับ